แทบทุกครั้งไปครับ เมื่อตอนที่เรารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต หรือรู้สึกเคว้งขึ้นมา เราก็มักจะจับเพลงเก่าๆมาฟัง หยิบหนังเก่าๆมาดู และหวนคิดถึงช่วงเวลาหอมหวานตอนที่เรายังเป็นเด็ก และทำไมคนเราถึงชอบโหยหาอดีตกันล่ะ จนเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ครับ Nostalgia ทำไมคนเราถึงชอบโหยหาอดีต สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ คิดถึงเป็นความรู้สึกที่รู้จักกันดีในชีวิตของมนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผูกพันระหว่างกันและกัน เป็นสัตว์สังคม อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับความคิดถึงอย่างจริงจัง จนกระทั่งในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 จึงเริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับความคิดถึง และเรามักเรียกมันว่า nostalgia โดยมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก โดยผสมคำว่า nosto ที่แปลว่าการกลับบ้าน กับคำว่า algos ที่แปลว่าความเจ็บปวด โดยคำนี้เกิดขึ้นจากนักเรียนแพทย์ที่ใช้เรียกอาการความกลัวของทหารชาวสวิสที่ต้องจากบ้านมาไกล เพื่อมาเผยแพร่ศาสนา หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นอาการ homesick โดยเริ่มแรกนั้น nostalgia ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับชาวสวิสเท่านั้นครับ แพทย์บางส่วนได้ลงความเห็นว่าเสียงกระดิ่งที่ดังต่อเนื่องของวัวบนเทือกเขาแอลป์ก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บที่แก้วหูและสมองทำให้เราผู้บัญชาการสั่งห้ามไม่ให้ทหารร้องเพลงพื้นเมืองสวิสเพราะความกลัวว่าจะนำไปสู่การหนีทหารหรือฆ่าตัวตาย แต่เมื่อเกิดการย้ายถิ่นฐานมากขึ้นของคนทั่วโลก nostalgia ได้ถูกค้นพบจากคนหลายๆกลุ่ม ปรากฏว่าใครก็ตามที่พลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนมาเป็นเวลานานย่อมมีความเสี่ยงที่เกิดอาการ nostalgia ขึ้น ต่อมาช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 19 จนถึงปัจจุบัน จึงเริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับ nostalgia มากขึ้น โดยนักจิตวิทยาหลายท่านให้คำนิยาม nostalgia ว่า หมายถึงการรำลึกถึงในสิ่งต่างๆในอดีต ซึ่งในปัจจุบันไม่ได้มีอยู่แล้ว มนุษย์เหล่านั้นมักจะนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขในอดีต และส่งผลให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น มีความคิดเชิงบวกเวลาเราเกิดอาการคิดถึง nostalgia เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้กับคนทั่วไป อีกทั้งยังส่งผลดีต่อจิตใจอีกด้วย ในปัจจุบันจึงมีการใช้คำนี้สื่อถึงความอบอุ่นในหัวใจ เมื่อนึกถึงสถานที่ผู้คนหรือเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เคยประสบพบเจอในอดีต เพราะฉะนั้นแทนที่ nostalgia จะเป็นสาเหตุของสภาวะความผิดปกติทางจิตใจ กลับกัน nostalgia นั้นสามารถใช้เป็นวิธีในการฟื้นฟูเพื่อรับมือกับปัญหาได้ด้วย เช่นเมื่อเราเจอสภาวะอารมณ์เชิงลบ การคิดถึงอดีตที่งดงามสำหรับเราทำให้เราคลายเครียดได้ nostalgia จะเป็นเครื่องช่วยย้ำเตือนว่าชีวิตของเรานั้นมีความหมายและมีคุณค่า ตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิด nostalgia ได้คือการก้าวข้ามผ่านวัยครับ น่าจะเป็นช่วงที่เลย 19 มาแล้วจนกว่าจะถึง 30 กว่าๆเป็นช่วงวัยที่ค้นหาตัวเอง และต้องมีสิ่งที่รับผิดชอบมากมาย ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมากยิ่งขึ้น ทำให้เราโหยหาอดีตในวัยเรียน วัยเด็ก วัยที่เรารู้สึกสนุก ซึ่งบางทีสังคมก็แอบหยอดความกดดันแบบที่เราไม่รู้ตัว ทำให้เราหลงทาง บางทีเราก็หลงลืมความสุขเพราะมีแรงกดดันจากสังคมรอบข้างที่เร่งให้เราประสบความสำเร็จไวๆ การเกิดขึ้นของ Nostalgia นั้นไม่ได้มีแค่เพลงหรือสื่อต่างๆเท่านั้นนะครับ เราจะมีความรู้สึกคิดถึงมากขึ้นกับสถานการณ์ที่มีผู้คนรวมตัวกันเยอะๆอย่างคอนเสิร์ตหรืองานเทศกาล เพราะความทรงจำมากมายนั้นจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในช่วงที่ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงรวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองและสานสัมพันธ์ ถ้าอย่างประเทศไทยช่วงสงกรานต์ก็รวมตัวกันเพื่อทำบุญไปเที่ยวทำอาหารทานกันทำให้หวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับว่าทำไมคนที่อยู่ไกลบ้านมักจะรู้สึกคิดถึงความหลังในช่วงวันหยุด และทำไมคนจำนวนมากจึงเลือกที่จะเดินทางกลับไปในช่วงเทศกาลเพื่ออยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงทำให้เทศกาลเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก มีความทรงจำที่อบอุ่นกับใครหลายๆคน เคยได้ยินเพลงช่วงใกล้วันปีใหม่ไหมครับ ห้างก็มักจะเปิดเพลง All I Want for Christmas is You ของ Mariah Carey ทำให้เรานึกถึงตอนที่เพื่อนๆร้องกันในห้องเรียน ซึ่งมันก็ทำให้เราแอบอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยที่ได้ฟัง Nostalgia นี้ผมให้นิยามมันว่า ถือเป็นแรงขับเคลื่อนจากอดีต คือ ทุกๆครั้งเลย คือเมื่อเราสัมพันธ์กับที่ไหนมากๆเรา สัมพันธ์กับเพื่อนมาก รู้สึก รักรู้สึกผูกพันกับเพื่อนกับพ่อแม่กับแฟน ถือแม้จะเป็นสิ่งของบางอย่าง เราอาจจะรักตุ๊กตาตัวนี้มากๆอาจจะรักบ้านหลังนี้มากๆซึ่งเมื่อเรา ได้แยกจากกับมันไปอ่ะ มันเป็นเหมือนเป็นการไป หั่นกิจวัตรบางอย่าง ที่เราทำ ออกไป เหมือน เตะตารางเรียนคาบหนึ่งทิ้งไปเลยอะเมื่อเราสูญเสียบางอย่างที่เราเคยทำไปแล้วอะ แล้วมันเกิดช่องว่างขึ้น เหมือนคาบหนึ่งที่เราไม่ได้เรียนอะเราจะทำอะไรอะ บางครั้งเราก็เปลี่ยนกิจวัตรนะ สมมุติเราชอบคุณครูคนหนึ่งมากๆในการเรียนคาบเนี้ยเราชอบเรียนกับคุณครูคนนี้มาก แล้วอยู่ดีๆเธอ ก็ไม่มาสอนอะวันนั้นเธอก็ไม่มาสอน หรือบางครั้งเรารู้ว่าเธอไม่ได้มาสอนอีกแล้วในวันนั้น มันก็จะเป็นอารมณ์แบบเอ้ย วิชานี้เราก็ชอบนะ แล้วเราจะไม่ได้เรียนอีกแล้วอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกเคว้งๆในความรู้สึก ทำให้เราหวนคิดไปถึง อดีต อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อน ที่ทำให้เราอยากได้มันกลับคืนมาผมยกตัวอย่างมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ที่ตอนเด็กๆ เขามีความฝันว่าเขาอยากได้รถซุปเปอร์คาร์ และเมื่อเขา มีเงินมากพอ จนสามารถซื้อได้ เขาซื้อเลย เขาซื้อโดยที่ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนจากอดีต เขาโหยหามันมาตั้งแต่อดีตแล้ว ซึ่งแรงโหยหาบางอย่างปัจจุบันเราก็หาได้เนาะ แต่บางสิ่ง อย่างเหมือนแบบเรายกตัวผมที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เรื่องคาบที่หายไป เรื่องคุณครูที่ไม่ได้มาสอนเราอีกแล้วอะ คือเราจะหา อะไรแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วไง สมมุติเรามีของเล่นชิ้นหนึ่งอะแล้วเราทำมันหายทำมันพัง คือเราไม่มีอีกแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วอะ โอ้โฮมันจะทำให้เราจดจำมันมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งบางคนก็เปลี่ยนมาเป็นแรงขับเคลื่อนเนาะ เหมือนมหาเศรษฐีที่ผมยกตัวอย่างตอนเนี้ยที่ตอนที่เขามีเงินอะเขาซื้อโดยที่ไม่ลังเลเลย และบางคนก็อาจจะ คือต้องการที่จะเป็นครูคนนั้นน่ะครูที่หายไปอะ ครูที่ทำให้เขารู้สึกชอบกับวิชานั้นน่ะแล้วเธอไม่ได้มาสอนอีกแล้วอะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนจากอดีตเหมือนกัน ผมรู้สึกทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่มีเพลงใหม่ๆเพลงดังๆออกมา ผมจะรู้สึกว่า มันก็ดีนะไอ้เพลงนี้มันก็สนุกสนุกมากเลย แต่ยังไงอะมันก็ไม่สามารถ กลบเพลงเก่าอะเพลงเก่าๆที่ผมชอบได้อะ ยกตัวอย่างว่าสมมุติเราชอบเมสซี่กับโรนัลโด้อย่างเงี้ย แล้วเมสซี่กับโรนัลโด้อะเขาอาจจะแขวนสตั๊ดไปนานแล้ว จนมีนักเตะใหม่ขึ้นมานะอาจจะขึ้นมาในระดับเดียวกันเขาเลยก็ได้นะอาจจะได้รับการยอมรับในระดับเดียวกับโรนัลโด้กับเมสซี่เลยแต่ความรู้สึกของเราอะความรู้สึกที่เรามีร่วมกับในยุคสมัยนั้นน่ะความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกร่วมตอนที่เขายังเล่นอยู่ตอนที่เขายังเก่งอยู่อะ ยังไงยังไงเขาก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจอยู่ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ว่าบางทีเราก็ ชอบเพลงที่ไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่เนาะรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งแล้วเราก็ชอบอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็ยากที่จะลงรอยกันอะเพราะว่า ตอนสมัยเขาอะเพลงนี้แบบโอ้โฮเพลงนี้คือ masterpiece เพลงนี้คือโบว์แดงอะ แล้วยุคเราอะ ยุคเราก็ว่าเรานี่ก็ masterpiece แล้วนะคือแบบสุดยอดของสุดยอดเพลงแล้วนะ แต่ในความคิดของพ่อแม่อะมันก็ยังโบว์แดงไม่เท่าตอนนั้นน่ะเพราะตอนนั้นเขามีความรู้สึกร่วมมากกว่า มันเป็นความรู้สึกร่วมเนาะความรู้สึกร่วมของยุคสมัยของ generation ของเขาอะ ที่เราไม่เข้าใจแบบพ่อแม่เราอาจจะชอบเพลงลูกทุ่งเก่าๆอะเนาะเราอาจจะชอบเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง เมื่อเราไปฟังอะ เราก็ชอบนะแต่ก็ไม่ชอบเท่า ตอนที่เรามีอารมณ์ร่วมกับเพลงสากลของเราอะ ก็คงอารมณ์คล้ายๆกันกับพ่อแม่แหละที่พ่อแม่อาจจะชอบเพลงลูกทุ่งมากกว่าเรา และทีนี้ก็มา Nostalgia ในอนาคตดีกว่า Nostalgia ก็ชื่อก็บอกว่าโหยหาอดีตเนาะแต่ไปถึงอนาคตได้ไงก็ไม่รู้ ถ้ามองในมุมอนาคตอะ ชีวิตเราก็ต้องโตไปแต่ละวันชีวิตเราก็ต้องก้าวเดินไปข้างหน้าในแต่ละวันอยู่แล้ว การที่เรามองหาอดีตนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะว่า อดีตนั้นถือเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น มนุษย์ทุกคนมีข้อผิดพลาดอยู่แล้ว ทุกคนอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขในอดีตอยู่แล้ว แต่ขอให้จดจำมันไว้ในฐานะ ตัวพัฒนาดีกว่า อย่าไปจำมันในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเฟล รู้สึกแย่ๆ การที่กลับไปนึกคิดถึงมัน ขอให้มันทำให้เรา มีความระมัดระวังมากขึ้น มีความรอบคอบมากขึ้นใน การเดินในแต่ละก้าวในทุกวัน ท้ายที่สุดแล้ว Nostalgia ค่อนข้างที่เป็นเชิงบวกเวลาที่เราโหยหาอดีต มันทำให้เรามีแรงฮึดสู้กับอนาคตมากขึ้น แต่จะทำให้ความโหยหาอดีตมาทำให้เรายึดติดจนลืมการใช้ชีวิตในปัจจุบันไป เพราะอดีตบางทีก็เป็นกับดักที่ทำให้เราไม่ก้าวไปพร้อมๆกับโลกที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเร็วแบบทุกวันนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ